สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้สตางค์ก็พามา ที่เกาะสีชัง มาทำอาหารกัน ในรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง เมนูแรกที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับ สตางค์ก็จะนำเสนอเมนู
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ลองดูนะครับว่า จะอร่อยแค่ไหน กุ้งอบวุ้นเส้นนี้ เราได้รับความกรุณาจากคุณแม่เมธินี ในการอบนะครับ ส่วนเมนูที่สองเป็นหมึกอะไรนะหมึกอะไรนะคุณแม่
หมึกนึ่งมะนาว
หมึกนึ่งมะนาวนะครับท่านผู้ชม
เป็นหมึก
เป็นหมึกที่จับมาสดๆจากทะเลเกาะสีชังนะครับ เมนูที่สามเป็นกุ้งเผาที่คุณตีได้ กรุณามานั่งปิ้งย่างให้เราได้ชิมกัน
จิ้มรสเด็ด
กับน้ำจิ้มรสเด็ด
จากแม่เมย์
จากคุณแม่เมธินีอีกเช่นเคยนะครับ ต่อไปเป็น อันนี้อะไรครับคุณผู้หญิงครับ อันนี้เป็นห
ปลาหมึกทอดกระเทียม
ปลาหมึกทอดกระเทียม
มึกทอดกระเทียมนะครับ เมนูนี้ก็ได้รับการสร้างสรรค์จากคุณแม่แม่และคุณตีอีกเช่นเคยนะครับ
อะไร
เมนูต่อไปเป็น หมึกย่าง โอ้ยสงสัยงานนี้จะมีแต่หมึกนะครับเนี่ย แล้วก็จะจิ้มกับซอสพริก
ไม่ อันนี้
อ๋อซอสพริกนี่กินกับไข่เจียวนะครับซอสพริกนี่ไม่
เอาสดแล้วเข้าทำไม
ใช่ของศรีราชานะครับแต่เป็น
จะตักใส่เป็นพร้อม
ซอสพริกของเกาะสีชังเองเลย ซึ่งจะมีรสชาติอร่อยและแตกต่างจากซอสพริกทั่วไปนะครับ
เดี๋ยว
ผมว่าพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้ ส่วนผม กับภัตตาคารบ้านทุ่งก็ขอลาท่านผู้ชมไป
เดี๋ยวไป แม่ๆก่อน
ก่อนนะครับ
ลุงยังมีต้มยำอีกกับปลาหมึกทอดกระเทียม